สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Audiotest กับช่อเอื้องดนชนกจันทร์ทรงค่ะ พบกันวันนี้นะคะนำไอเทมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว เครื่องเสียงรถยนต์สำหรับใครที่ชื่นชอบล้อละก็งานนี้ห้ามพลาดค่ะ เพียงแค่คุณเข้ามาในเว็บไซต์ของเรา www.caraudiomedia.net แค่นี้เองนะคะ คุณก็จะสามารถอัปเดตไอเทมดีๆ ได้ตลอดเวลา เพียงแค่คลิกเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ เช่นวันนี้นะคะช่อเอื้องมีอีกหนึ่งไอเทมที่น่าสนใจนะคะนำมาฝากกันอีกแล้วกับ CROWN C6 ค่ะลำโพง Mid Range ขนาด 6.5 นิ้วนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการฟังเพราะๆอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเล่นแรงๆก็ได้เช่นเดียวกัน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถือว่าเป็นลำโพงประเภท Mid-Range ขนาด 6.5 จากค่าย CROWN ที่เล่นได้อย่างสนุกสนานเร้าใจ ที่มาด้วยโครงสร้างแบบอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปเคลือบผิวอย่างดี สวยเนียนตา ตัวกลวยลำโพงออกแบบพิเศษให้เป็นเยื่อกระดาษสีดำ แล้วจึงล้อมด้วยขอบยาง surround ชนิดผ้า M-Type 2 ลอน พร้อม dust cap ตรงกลางกลวยที่ดีไซน์พิเศษเช่นกันสำหรับเพิ่มมุมกระจายของเสียงที่มากขึ้น มีการถ่ายทอดเสียงด้วยอลูมิเนียม Voice Coil เป็นอย่างดี ความต้านทาน 4 โอห์มและแม่เหล็กขนาด 20.4 ออนซ์ มีความไวต่อเสียง 95 เดซิเบล รองรับกำลังขับได้สูงสุด 280 วัตต์ เรียกว่ามาแบบเหนือชั้นเหมือนกันค่ะ สำหรับการตอบสนองความถี่จากการทดสอบพบว่า CROWN C6 จะมีการตอบสนองความถี่ของเสียงกลาง หรือเสียงย่าน Mid Range ได้อย่างดีค่อนข้างโปร่ง เสียงร้องชัดมีปนแหลมนิดๆ โดยมีการทดสอบความถี่ข้างเคียงที่ไต่ระดับขึ้นมาตั้งแต่แถวๆ 285 เฮิรตซ์ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมา peak อย่างเต็มประสิทธิภาพในช่วง 1.863 ถึง 9.948 กิโลเฮิรตซ์ เรียกว่าจะแจ้ง คมชัดเอาเรื่องอยู่ สามารถทำงานร่วมกับ tweeter จานหรือโดมได้อย่างลงตัว เอาเป็นว่าถ้ามีการวางตำแหน่งติดตั้งเหมาะๆปรับจูนได้ tuner balance ดีๆ ก็สามารถสร้างความกรุ้มกริ่มเสริมอรรถรสของเสียงดนตรีได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ บอกแล้วใช่ไหมว่าไอเทมที่ช่อเอื้องนำมาฝากเนี่ยเจ๋งแน่นอนสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบลำโพงที่มีความถี่เสียงนะคะที่เอามาเล่นแล้วกับความถี่เสียงเป็นกลางเนี่ยนะคะงานนี้ CROWN C6 ถูกใจคุณแน่นอนรวมไปถึงไอเทมอื่นๆนะคะที่ช่อเอื้องจะนำมาฝากในครั้งต่อไปเพียงแค่คุณติดตามที่นี่เว็บไซต์ของเรา www.caraudiomedia.net นะคะกับรายการ Audiotest เจอหน้าช่อเอื้องปุ๊บนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์นำมาฝากแน่นอนวันนี้หมดหน้าที่ช่อเอื้องแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ